วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์เวลาตี 3ตรงของบ้านเรานะครับแมนยูครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ด ตอนคู่นี้สถิติในการพบเจอกัน Head to Head 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับแมนยูทำผลงานได้ดีกว่าชนะ 4 เสมอ 1 ไร้พ่ายครับ 2 เกมล่าสุดที่ผ่านมาในการเจอกันครับตั้งแต่วันที่ 14 เดือน 8 นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับแมนยูชนะทั้ง 2 เกมรวดเลยนะครับแล้วก็ชนะขาดด้วยนะ 5 ประตูต่อ 1 แล้วก็ 4 ประตูต่อ 2 ฟอร์มของแมนยูนะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างร้อนแรงที่สุดณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับ 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะ 4 แพ้ไป 1 เกมเท่านั้นเกมที่แพ้อาร์เซนอลในลีกครับ 3-2 4 เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาไร้พ่ายนะครับชนะทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 ในคาราบาวครับ ชนะเรดดิ้งนะครับ3ประตูต่อ 1 ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 ชนะคริสตัลพาเลซในเกมล่าสุดครับ2ประตูต่อ 1 เกมนี้คาซิมิโร่ครับโดนใบแดงด้วย 1 คนนะครับ ทำให้เกมวันนี้เนี่ยแดนกลางของแมนยูนะครับจะไม่มีทั้งคาซิมิโร่และก็อีริกเซนนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านของแมนยูครับโอ้โหต้องบอกว่าแดงแบบโคตรแดงครับแดงแป๊ดเลยนะครับ ฟอร์มในบ้าน 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับไร้พ่ายเก็บ clean sheet ได้ 2 เสียไปแค่ 3 ประตูเท่านั้นนะครับ ฟอร์มดีมากชนะ 5 เกมรวดนะครับผมเกมต่อไปของแมนยูครับก็จะเจอกับลีดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะไปเล่นในบ้านของลีดนะครับในเวลา 3 ทุ่มวันที่12 กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนฟอร์มของทางด้านลีดนะครับ 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์1ประตูต่อ 0ก่อนหน้านั้นมี FA คัพครับเจอกับแอคคิงตันครับชนะ3ประตูต่อ 1 ส่วนฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนครับ 5 เกมล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับลีดส์ยูไนเต็ดครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วนะครับ ปลดทางด้านเจสซี่มาร์ทออกไปแล้วแล้วก็คนที่มาจะมาคุมทีมวันนี้เนี่ยก็คือทางด้านคริสอาร์มาร์ทผมอดีตผู้ช่วยของราล์ฟ รังนิกสมัยอยู่กับแมนยูนะครับ เกมต่อไปของลีดนะครับหลังจากที่เจอกับแมนยูครับพวกเขาจะไปเยือนเอเวอร์ตันด้วยนะครับ อันดับตารางคะแนนณปัจจุบันตอนนี้ครับแมนยูอันดับที่ 3 แข่ง 21 ชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิงได้ทั้งหมด 34 เสียทั้งหมด 26 นะครับมาอยู่ 42 คะแนนตามหลังซิตี้อยู่แค่ 3 คะแนนเท่านั้นครับ 3 คะแนนวันนี้ถ้าเกิดได้มาขึ้นถ้าเกิดเก็บได้ขึ้นมานะครับพวกเขาจะ เท่ากับซิตี้เลยครับอยู่ที่ 45 นะครับ ส่วนทางด้านลีดครับต้องหนีตกชั้นนะครับ 17แข่งไป 20 เกมชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 10 เกมรุกยิงหมด 26 ส่วนเกมรับเสียหมด 34 ครับโอ้โหสลับกันเลยนะครับ อันนี้ 34 เสีย 26 อันนี้ 26 เสีย 34ครับมีอยู่ 18 คะแนนเท่ากับเอเวอร์ตัน 3 คะแนนวันนี้ก็เถิดเก็บได้พวกเขาจะมีอยู่ 21 คะแนนครับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 15 นะครับ 11 ตัวจริงวันนี้ครับทั้ง 2 ทีมนะครับอันนี้คือคาดการไว้ก่อนนะครับไม่ได้การันตี 100% นะผมว่าจะออกมาแบบนี้จริงๆนะครับ แต่แนวกลางนะครับผมหรือแดนกลางนะครับของแมนยูเนี่ยจะมาแบบนี้แน่นอนนะผมเฟร็ดยืนคู่กับซาบิเซอร์นะครับเพราะว่าไม่มีคาซิมิโร่แล้วก็อีริเซนนะครับอีริเซนครับเจ็บพักยาวๆเลยนะครับส่วนคาซิมิโร่เนี่ยจะโดนแบนอย่างต่ำที่ 3 เกมนะครับ ผู้รักษาประตูยังเป็น DKR ครับหลัง 2 คนกับมาร์ติเนสยิงคู่วารานซ้ายขวาเป็นลูกชอยิงคู่กับวันบิซาก้าครับ แล้วก็จะมีกลางรุกเป็นทางด้านบรูโน่เฟอร์นันเดสครับแนวรุกครับรัดฟอร์ดแอนโทนีแล้วก็หน้าเป้าผมเวกฮอสนะครับหรืออาจจะเป็น แอนโทนีมักซิยาวก็ได้นะเพราะว่าหายเจ็บมาแล้วนะครับ แอนโทนีครับถ้าวันนี้ไม่ได้สตาร์ทตัวจริงก็อาจจะใช้ทางด้านซันโชก็ได้ครับแต่ผมมองว่าก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นซันโชนะครับ ส่วนทางด้านลีดยูไนเต็ดครับ 4-2-3-1 เหมือนกันผมมาในแผนการเล่นแบบเดียวกันเลยครับกลางรับมันก็จะมี ด้านเทเลอร์อดัมนะครับยืนคู่กับแมคเคนนี่นะครับแล้วก็จะมีกลางรุกเป็น ริสัน ส่วนหน้าเป้าก็แบมฟอร์ดนะครับหมายเลข9ฝั่งขวานี่เป็นเซดิเซรานะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็น เมลิเย่นะครับ ดาวซัลโวของทีมตอนนี้ครับแรดฟอร์ดครับ10 ประตู 3 แอสซิสต์จาก 21 เกมที่ลงเล่นไปนะครับส่วนทางด้านโรดิโก้ครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีดยูไนเต็ดแล้ววันนี้เจ็บด้วยนะครับ ก็จะกลับมาในช่วงของเดือนเมษายนนะครับพักยาวๆเลยนะครับ10 เกม28 เกมเนี่ยซัดไปทั้งหมด 10 ประตูกับ1แอสซิสต์นะผม วันนี้เป็นดาวซัลโวของทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เนี่ยแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยครับค่อนข้างแปลก เพราะว่าเปิดมาแค่1ลูกครบลูกครึ่งเท่านั้นนะครับผมเลยมองว่าบอลคู่นี้เนี่ย คือด้วยลีดนะครับมัน เพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็คนที่จะมารับ ช่วงต่อเนี่ยเป็นทางด้านคริสอาร์มาร์เป็นอดีตผู้ช่วยของรับรังนิกนะครับที่แมนยูแล้วก็เป็นผู้ช่วยปัจจุบันของเจสซี่มาร์ทด้วยนะครับ แล้วผมก็เริ่มมองว่าไว้ถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแมนยูมันดูดีกว่าทุกอย่างนะครับแล้วเทนฮากใน top form ด้วยนะครับแต่ว่าแฮนดี้แคปได้เปิดมามัน น้อยเกินไปแล้วก็เกมล่าสุดนะครับ แมนยูก็โดนตีไข่แตกก็ทำให้ไปเห็นว่าเกมรับของแมนยูเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ เลยมองว่าวันนี้เนี่ยพอไม่มีอีริกเซนนะครับไม่มีคาซิมิโร่ อาจจะมีปัญหานะครับในเรื่องของแดนกลางนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาเจอบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยเหมือนเอเวอร์ตันนะครับที่เจอกับ ทีมอะไรล่าสุดอ่ะผมจำไม่ได้ละแต่เล่นดีมากนะครับเจอกับอาร์เซนอลใช่ไหมใช่ที่ชนะมา1-0นะครับไม่แน่ครับลีดวันนี้เนี่ยคือหลายคนมองว่าเหมือนจะหวานเจี๊ยบนะครับแต่ผมมองว่าไม่หวานเจี๊ยบนะบอลคู่นี้อาจจะขมคอสักนิดหนึ่งนะครับผมขอฟันธงไปที่ลีดยูไนเต็ดดีกว่าชื่อว่าแพ้ไม่ขาดนะผมฟันธงรองที่ลีดยูไนเต็ดนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยครับเน้นย้ำเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับ แล้วเจอใหม่ในคลิปต่อๆไปนะผมสวัสดีครับ